สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาพรีวิวสินค้าอีกหนึ่งตัวนั่นก็คือเก๋ากี้หรือ Goji Berry นั่นเองนะคะ เอาใจสายรักสุขภาพเลยค่ะ ตอนนี้เรามีบรรจุอยู่ทั้งหมด สาม ขนาดนะคะ ตัวนี้ที่เห็นอยู่ด้านหน้าจะเป็นขนาด ห้าร้อย กรัมค่ะ ในหนึ่งลังบรรจุอยู่ที่ สิบ ห่อนะ เหมาะสำหรับร้านค้าส่งและร้านอาหารค่ะ ถัดมาจะเป็นขนาดอยู่ที่ หนึ่งร้อย กรัมค่ะ ในหนึ่งลังบรรจุอยู่ที่ ห้าสิบ ห่อค่ะ เหมาะสำหรับร้านค้าปลีกที่นำไปขายปลีกได้เลยนะ ตัวนี้จะเป็นขนาดที่ยกลังนะคะ ในหนึ่งลังบรรจุอยู่ที่ สาม กิโลกรัมต่อถุงค่ะ ในหนึ่งแล้วก็มีทั้งหมด เจ็ด ถุงนะจ๊ะ ตัวนี้เป็น Goji Berry ขนาดเม็ดค่อนข้างใหญ่มากค่ะ นี่เลยแล้วก็ร่วนมากด้วยนะ รสชาติออกหวานอมเปรี้ยวนะ จะสามารถนำไปชงชาได้หรือนำมาปรุงอาหารเลยก็ได้ เก๋ากี้เนี่ยตัวนี้นะบอกเลยว่าคุณประโยชน์เยอะมากและสามารถนำมาทานเล่นได้เลยนะ เป็นขนมขบเคี้ยวตอนนี้ได้รับความนิยมมากๆค่ะ สินค้าตราแพะทุกชิ้นนะคะ มีรับประกันคุณภาพสินค้าและมีบริการจัดส่งทั่วประเทศไทยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคใต้ภาคอีสานนะคะ ถ้าสนใจอย่างไรติดต่อสอบถามเราเข้ามาได้นะคะ